สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok2home.com นะครับผมวันนี้ผมมาในหมวดของเมาส์ pad นะครับตัวนี้เป็นแผ่นรองเมาส์นะครับจากค่ายจิ้งจอกนะครับผมหมาป่าพูดผิดไม่ใช่จิ้งจอกหมาป่านะครับ NUBWO NP07 เป็นแผ่นรองเมาส์ที่มีคุณภาพอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้ลูกค้าทุกคนได้รู้จักนะครับดูจากตัวกล่องกันก่อนนะครับดูกันชัดๆเลยนะฮะวันนี้ผมเอามาให้ดูกัน2แบบเลยก็คือแบบ Control Edition แล้วก็แบบ Speed Edition นะครับผม Control ก็ฝั่งขวาแล้วก็ Speed ฝั่งซ้ายนะครับเป็นแผ่นเรียบโอเคดูตัวกล่องกันก่อนนะฮะด้านหน้าก็จะประมาณนี้ครับโชว์ดีไซน์นะครับเป็นพลาสติกนะครับ หุ้มตรงนี้เพื่อให้มองเห็นด้านในเป็นลายอะไรอะไรประมาณนี้นะฮะดูข้างๆครับข้างๆตรงนี้ก็จะมีบอกรายละเอียดนะครับผมรายละเอียดตรงนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษใครที่อ่านคล่องๆหน่อยก็ลองไปอ่านกันดูนะครับเป็นศัพท์ไม่ยากนะครับก็ เป็นแผ่นรองเมาส์ก็ไม่น่าจะอ่านกันยากไม่น่าจะมีรายละเอียดอะไรเยอะเขาก็น่าจะบอกนะครับว่าขนาดเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะฮะตรงนี้ก็จะมีบอกนะครับfeel the difference นะครับจะประมาณไหนนะครับเขาจะบอกตรงนี้ นี่นะฮะก็จะมีรูตรงนี้ให้จิ้มด้วยจิ้มดูเนื้อผ้าว่า ลักษณะผ้ามันเป็นยังไงมันจะได้อย่างที่เราต้องการไหมอะไรประมาณนี้นะฮะดูข้างๆครับด้านข้างก็จะมองเห็นนะฮะก็จะมีตา NUBWO ด้วยนะครับตรงนี้นะฮะดูกันชัดๆครับเห็นไหมฮะถือว่าโดดเด่นเลยนะครับสำหรับ เมาส์แพดตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูกันชัดๆว่าจะมีความแตกต่างแล้วก็รายละเอียดอย่างไรบ้างด้านในเชิญชมครับผม ด้านหลังดีกว่า กลาง โอเคฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วสำหรับ NUBWO NP07 ตัวนี้สิ่งที่มีมาให้ในกล่องก็มีเพียงแผ่นรองเมาส์ไม่มีแผ่น driver นะครับผมตัวนี้ไม่ใช่คีย์บอร์ดนะฮะมีแค่แผ่นรองเมาส์มาให้นะครับจากที่เห็นทุกคนตอนนี้ผมจะแยกให้2ประเภทนะครับตัวนี้จะขายอีก2ประเภทด้วยกันนะครับก็จะมี Speed Edition แล้วก็ Control Edition ซึ่งลักษณะของ Control เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับก็คือหยาบๆนะครับพื้นหยาบๆเพื่อที่จะ Control ได้ดีเวลาใช้งานนะครับส่วน Speed เนี่ย จะใช้ความเร็วนะครับตัวนี้ก็จะเรียบกว่าตัว Control เยอะเลยนะครับก็จะขยับได้ง่ายเห็นไหมครับสังเกตนะฮะ เนี่ยผมจะลูบมือไปเนี่ยมันจะสากจะต่างกันตัวนี้มันจะลื่นเห็นไหมครับตัวนี้มันจะสากไปมันก็จะเลื่อนไปด้วยเห็นไหมครับจากที่เห็นตอนนี้ก็ทุกคนก็น่าจะแยกได้แล้วนะครับก็เหมือนกับยางรถนะครับก็มีขรุขระแล้วก็มี slick ใช่ไหมครับ F1 อย่างนี้เอาไปใส่ยางขรุขระอย่างนี้มันก็ไม่เหมาะสมถูกไหมครับถ้าเป็น Formula 1ไปใส่ยางขรุขระก็ต้องเป็นรถวิบากหรือ Big Foot หรืออะไรประมาณนั้นนะครับเราต้องแยกให้ออกถึงวิธีการใช้งานนะครับผมโอเคเนื้อผ้าตัว Speed นะครับอย่างที่บอกตัวนี้เป็นพื้นเรียบนะครับก็มีความทนทานแน่นอนนะครับดึงให้ดูกันจะๆเลยนะครับ สามารถยืดได้นะครับด้านหลังก็จะสากแบบนี้นะครับดูจากด้านบนนะครับดูกันชัดๆนะฮะ สากๆเวลาเลื่อนอะไรอย่างนี้เห็นไหมครับ พยายามเลื่อนก็จะไม่เลื่อนเวลาเลื่อนเมาส์อะไรอย่างนี้เห็นไหมครับมันก็จะ พอดีนะครับผมส่วนตัวนี้นะครับดูด้านหลังครับจะสากเหมือนกันไหมนี่นะฮะอย่างที่เห็นตอนนี้เหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้จะสากกว่าหน่อยเพราะว่าตัวนี้เป็นตัว control นะครับเนื้อผ้าก็จะต่างกันนะครับด้านหลังนะครับเห็นไหมฮะตัวนี้มันจะ รูขุมขนกว้างกว่านะครับถ้าพูดเหมือนผิวหนังรูขุมขนมันจะกว้างกว่าตัวนี้จะละเอียดกว่าหน่อยนะครับผมแต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้เห็นไหมครับ เหมือนกันนะครับไม่เคลื่อนเยอะไม่อะไรเยอะนะครับผมโอเคนะฮะพื้นหยาบกับพื้นเรียบ speed กับ control นะครับผมแยกให้แล้ว2อย่างโอเคเนื้อผ้าหนาประมาณไหนตัวนี้หนาที่ 0.5 มิลลิเมตรนะครับผมความ กว้างนะครับตัวนี้ขนาด มี2ขนาดนะครับในรุ่นเดียวก็คือขนาด360มิลลิเมตรคูณ280มิลลิเมตรในตลาดก็จะมีวางขายนะครับ2ลายนะครับ3สีก็คือสีเหลืองสีฟ้าแล้วก็สีแดงนะครับแล้วก็จะมี2ลายก็คือลายนี้นะครับเป็นรูปหมาป่านะครับแล้วก็อีกลายหนึ่งเป็นลาย monster นะครับที่ว่าเป็นข่วน3ข่วนเนี่ยนะฮะเป็นสีเหลืองนะครับก็สำหรับใครที่สนใจไปสั่งซื้อกันได้ในเว็บ ok2home.com ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ Facebook แล้วก็ LINE ด้วยนะฮะเข้ามาพูดคุยกันผมคุยได้ตลอดนะครับทักเข้ามาเราก็จะตอบไปนะครับผมสามารถสั่งซื้อและเก็บเงินปลายทางได้500 บาทขึ้นไปจะส่งฟรีนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยขอบคุณสำหรับการรับชมครับ